คิดเช่นไอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตันจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมเทียนค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะจะแตกต่างออกไปค่ะ เนื่องจากว่าเราจะใส่หญ้าชิวคักลงไปด้วยค่ะ ซึ่งตัวหญ้านี้นะคะจะทำให้แป้งของเรานิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเตรียมตัวหญ้าชิวคักไว้ก่อนค่ะ สำหรับ1ถุงนี้นะคะ ตันซื้อมาในราคา 20 บาทค่ะ ให้เรานะคะนำตัวหญ้าชิวคักนะคะ มาเด็ดเอาก้านที่เป็นลักษณะแข็งๆออกนะคะ ให้เราเอาแต่ใบและก็ดอกที่อยู่ตรงปลายนะคะ ส่วนก้านแข็งๆแบบนี้เอาทิ้งไปเลยค่ะ สำหรับตัวหญ้าชิวคักนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายของชำที่มีขนาดใหญ่ได้ทั่วๆไปนะคะ หรือตอนนี้นะคะสามารถสั่งออนไลน์ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee หรือ Lazada นะคะ ก็มีขายกันทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจากที่เราเด็ดตัวหญ้าออกมานะคะนำตัวก้านออกมาแล้วค่ะ ให้เรานะคะนำไปล้างค่ะ ล้างทำความสะอาด 2-3 น้ำนะคะ หลังจากนั้นก็บีบเอาน้ำออกค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวหญ้าชิวคักนะคะ ไปต้มกันค่ะ ใส่น้ำนะคะ ปริมาณให้ท่วมตัวหญ้าชิวคักของเราค่ะ เราจะต้มด้วยไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ โดยใช้เวลาเคี่ยวนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ตัวหญ้ามีความนิ่มลงนะคะ หลังจากที่เคี่ยวจนครบเวลาค่ะ จะเห็นนะคะว่าตัวน้ำค่ะ งวดแห้งออกไปแบบนี้ค่ะ และตัวหญ้ามีลักษณะที่นิ่มขึ้นนะคะ ให้เราทำการปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราทำการใส่น้ำมันพืชลงไป 1 ทัพพีนะคะ คนตัวหญ้าและน้ำมันให้เข้ากันดีค่ะ สำหรับน้ำมันนะคะ ใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าวสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพักให้ตัวหญ้าชิวคักเย็นสนิทก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้ค่ะ หรือสามารถทำเก็บไว้ได้นะคะ โดยการเก็บเข้ากล่องนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วเดี๋ยวนำเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วค่อยเอามาทำอีกวันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวแป้งกันนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียว 350 กรัมลงไปในภาชนะค่ะ หลังจากนั้นให้เราใส่หญ้าชิวคักที่เย็นสนิทแล้วลงไป 160 กรัมตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีก 100 กรัมนะคะ เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ พยายามบี้ตัวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ให้ละลายมากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไป 160 กรัมนะคะ การใส่น้ำเปล่าจะเป็นลักษณะค่อยๆทยอยใส่เรื่อยๆนะคะ โดยครั้งนี้ตันแบ่งใส่ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ นวดให้ตัวแป้งนะคะ มีลักษณะที่เนียนนุ่มไม่ติดมือก็จะเป็นอันใช้ได้ค่ะ แต่หลังจากที่แป้งของเรานะคะ จับตัวกันเป็นก้อนดีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดต่อไปอีกประมาณสัก 3-5 นาทีนะคะ เพื่อที่เราจะได้แป้งที่มีความเหนียวนุ่มยิ่งขึ้นค่ะ น้ำเปล่าที่นำมาผสมนะคะ จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะหญ้าชิวคักที่นำมาใส่ก็จะเป็นหญ้าที่พักจนเย็นสนิทแล้วนะคะสำหรับตาลทำหญ้าชิวคักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วถึงจะนำตัวหญ้ามาใช้ทำขนมในวันนี้ค่ะ เมื่อนวดนะคะ จนแป้งมีลักษณะที่เหนียวนุ่มแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของตัวไส้นะคะ วันนี้ตันใช้เป็นไส้หวานและไส้เค็มนะคะสำหรับไส้หวานและไส้เค็มในคลิปนี้นะคะ ตันไม่ได้อธิบายวิธีทำไว้นะคะ แต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่เคยทำไว้ให้ด้านใต้คลิปนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาห่อตัวขนมเทียนกันนะคะ แบ่งแป้งออกมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ เสร็จแล้วก็แผ่ให้ตัวแป้งมีลักษณะที่แบนนะคะนำไส้มาวางตรงกลางแล้วก็ห่อปิดให้สนิทเท่านั้นเองค่ะ ระวังอย่าให้ไส้แตกนะคะ ตัวแป้งไม่ควรจะหนาจนเกินไปนะคะ หลังจากที่ห่อตัวแป้งกับไส้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวขนมเทียนของเราไปห่อด้วยใบตองนะคะนำใบตองค่ะ มาทาด้วยน้ำมันนะคะ ทาให้ทั่วตัวใบตองเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมเทียนของเราติดกับใบตองค่ะ หลังจากนั้นก็พับมุมด้านใดด้านหนึ่งนะคะ พับลงไปให้เป็นลักษณะของทรงกรวยนะคะ จากนั้นนำขนมเทียนที่เราห่อไว้มาใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับห่อตามคลิปได้เลยนะคะ สำหรับใบตองนะคะ ก่อนจะนำมาใช้ก็ให้เราเอาไปตากแดดสักหน่อยนะคะ เพื่อที่ใบตองของเราจะได้ไม่กรอบค่ะ จะได้ทำให้ห่อง่ายนะคะ เวลาห่อใบตองจะได้ไม่แตกค่ะ เมื่อห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวขนมเทียนของเราไปนึ่งกันเลยนะคะ นำน้ำขึ้นตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ เราจะใช้ไฟแรงนะคะในการนึ่งค่ะ เมื่อน้ำเดือดแบบนี้แล้วนำขนมเทียนที่ห่อเสร็จแล้วขึ้นนึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่งนะคะ ประมาณ 30-40 นาที อันนี้ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ เมื่อครบเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวขนมเทียนของเรากันค่ะ ถ้าสีใบตองนะคะ มีลักษณะที่เปลี่ยนไปแบบนี้แสดงว่าขนมของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าหากใครไม่มั่นใจนะคะ สามารถนำออกมาแกะชิมก่อนได้ค่ะ ถ้าแป้งที่สุกแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ใสค่ะ ไม่เป็นขุ่นๆนะคะ หรือไม่มีลักษณะของเม็ดแป้งขุ่นๆติดอยู่กับที่ตัวผิวของขนมค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวขนมนะคะ มาพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ สำหรับขนมเทียนสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้แป้งที่มีความเหนียวนุ่มนะคะ ซึ่งตัวหญ้าชิวคักเนี่ยมันจะช่วยให้ตัวแป้งนะคะ มันนิ่มแล้วก็มีความเหนียวนะคะทำให้ตัวขนมเทียนสูตรนี้มีความอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับ1สูตรที่ให้ไปนี้นะคะ สามารถปั้นแป้งขนมเทียนออกมาได้ประมาณ 20-24 ชิ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราปั้นก้อนเล็กก้อนใหญ่แค่ไหนด้วยนะคะเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวตันจะสรุปวัตถุดิบที่ใช้นะคะ ไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ เผื่อว่าใครจดไม่ทันค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งสูตรในการทำขนมเทียนนะคะ ที่ทางคิดเช่นไอได้นำมาฝากทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว